สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน คือทุกคนตอนนี้นะครับมีเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างนะครับ กลุ่มก่อการร้ายนะครับ ปะทะกับทหารลาวนะครับ ทุกคน คือกลุ่มกลุ่มนี้นะครับ ทุกคนเขาเป็นม้งนะครับ ทุกคน เป็นม้งที่ ถูกทหารลาวแล้วก็ตำรวจลาวเนี่ยจับนะครับ ยึดยึด ยึดยาเสพติดนะครับ ทุกคนเป็นล็อตใหญ่เลยนะครับ ทุกคนแล้วเขาก็แค้นเขาก็เลยไม่พอใจนะครับ ทุกคน ก็ก็เลย ทำ ยิงนะครับยิง ใส่ ค่ายทหารอยู่ที่เมือง อยู่ที่ภูผาหม่นนะครับ ทุกคนเมืองปากทาแขวง แขวงบ่อแก้วสปปลาวนั่นเองเดี๋ยวทุกคนไปชมคลิปกันก่อนนะครับ ทุกคนเพราะว่าเขียวก็มีคลิปมาให้ดูนะครับ
เกิดเหตุที่ประเทศลาวครับโซเชียลรายงานว่าค่ายทหารถูกโจมตีมีบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตหลายรายครับมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการจากโซเชียลที่สปปลาวครับเมื่อคืนวันที่สามพฤษภาคมกองกำลังไม่ทราบฝ่ายโจมตีค่ายทหารลาวที่ภูผาหม่นเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วทำให้มีทหารเสียชีวิตสองนายครับหนึ่งในนั้นเป็นหัวหน้ากองบัญชาการและก็มีบาดเจ็บอีกสิบสี่นายล่าสุดในวันนี้ครับสี่พฤษภาคมมีภาพเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทหารเข้าเสริมพื้นที่พร้อมเสียงประทัดดังสนั่นในย่านใกล้เคียงครับขณะเดียวกันครับโซเชียลในสปปลาวเผยภาพในส่วนของรถหุ้มเกราะครับในเขตเมืองและก็การโพสต์ขอรับบริจาคอาหารช่วยแนวหน้าเบื้องต้นยังไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการครับข้อมูลบางส่วนเนี่ยระบุว่าอาจจะมีเหตุเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของขบวนการขนสิ่งผิดกฎหมายในเขตของสามเหลี่ยมทองคำใกล้พรมแดนไทยลาวและเมียนมาด้วยนะครับนี่คือสถานการณ์เบื้องต้นนะครับมีคนบอกให้โดนัทรายงานข่าวโดนัทก็นำมารายงานข่าวให้ทราบตามนี้นะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาได้ครับ
อ้อมเขานี้ แต่ว่า
จากกรณีพลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกไพรัตน์ศรีชัยวานผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบเอ็ดกองกำลังผาเมืองติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยลาวด้านตรงข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายหลังจากได้มีเสียงปืนดังหลายครั้งเป็นระยะระยะในเขตสปป.ลาวตรงกันข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย โดยเสียงปืนยังดังในหลายจุดและคาดการณ์ว่าดังมาจากพื้นที่บ้านภูผามน เมืองปากทา แขวงบ่อแก้ว ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำโขงที่ไหลไปจากชายแดนไทยสปป.ลาว ด้านอำเภอเวียงแก่น และเสียงยังดังบริเวณตรงกันข้ามตำบลปอ อำเภอเวียงแก่นอีกหลายจุดติดต่อกันหลายครั้ง ซึ่งเสียงปืนดังกล่าวเกิดจากกองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย บุกเข้าโจมตีฐานทหารของสปป.ลาวขณะเดียวกันพบว่าผลจากการยิงปะทะกันดังกล่าวได้ทำให้มีหัวกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มม ตกลงมาในฝั่งไทยด้วยจำนวนหนึ่งนัด โดยตกทะลุหลังคาบ้านของชาวบ้านในหมู่บ้านร่มฟ้าผามน หมู่ สิบห้า ตำบลปอ แต่ไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย ซึ่งคาดว่าหัวกระสุนดังกล่าวเกิดจากการยิงปะทะกันดังกล่าว ทั้งนี้การปะทะยังได้ยินเสียงในฝั่งตรงกันข้าม ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น หลายจุดตั้งแต่ผาตั้งไปจนถึงภูชี้ฟ้า คาดว่าเสียงมาจากจุดที่ห่างจากชายแดนไทยเข้าไปประมาณ สอง กิโลเมตรขึ้นไป ทำให้เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังผาเมืองของไทย ได้วางกำลังเฝ้าระวังไปตลอดแนว โดยพลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ได้มีหนังสือถึงหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาวไทยแขวงบ่อแก้ว ว่ากรณีมีลูกกระสุนปืนตกลงมาใส่หลังคาบ้านเรือนประชาชนไทยดังกล่าว ได้สร้างความวิตกกังวลต่อประชาชนและอาจกระทบต่อความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดน ดังนั้นจึงขอความร่วมมือไปยังหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาวไทย แขวงบ่อแก้ว ช่วยตรวจสอบเหตุการณ์และหากมีเหตุการณ์สำคัญ ขอให้แจ้งทางฝ่ายไทยได้รับทราบ รวมทั้งขอให้ระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนด้วยทั้งนี้ประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาความสัมพันธ์อันดี และความร่วมมืออันแน่นแฟ้นกับสปป.ลาวตลอดจนเคารพในอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของทั้งสองประเทศ และหวังเป็นอย่างยิ่งความร่วมมืออันดีจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หลังเกิดเหตุดังกล่าวทางเจ้าเมืองต่างๆในสปป.ลาวได้มีหนังสือแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ระดับหัวหน้าตำรวจผู้ใหญ่บ้านต่างๆให้เฝ้าระวังกลุ่มคนที่ไม่ประสงค์ดีและกองกำลังติดอาวุธที่อาจจะสร้างความไม่สงบเพิ่มเติมโดยเฉพาะตามตะเข็บชายแดนที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีป้อมโดยให้ระมัดระวังเตรียมพร้อมทั้งกำลังพลและอาวุธและสืบหาข่าวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ล่าสุดมีรายงานว่ามีทหารลาวเสียชีวิตจากการปะทะอย่างน้อยสองนาย โดยหนึ่งในนั้นเป็นนายทหารยศพันเอก หลังการปะทะทหารลาวได้เสริมกำลังทั้งยานยนต์หุ้มเกราะและเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพลเข้าไปปราบกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวอย่างหนัก จนสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ โดยมีรายงานว่าสามารถจับกุมกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวได้บางส่วนด้วย แต่ไม่มีรายงานฝ่ายตรงกันข้ามเสียชีวิต ด้านหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด และหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมือง ยังคงวางกำลังเฝ้าระวังความปลอดภัยอยู่ในฝั่งไทยหลังจากช่วงปะทะได้มีลูกกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มอมอ จำนวนหนึ่งนัด ตกทะลุหลังคาบ้านพื้นที่หมู่บ้านร่มฟ้าผามน หมู่ สิบห้า ตำบลปอ แต่ไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย จนทำให้กองกำลังผาเมืองได้มีหนังสือแจ้งเตือนไปยังฝ่ายแขวงบ่อแก้วแล้ว นอกจากนี้มีข่าวลือจากโซเชียลมีเดียในสปป.ลาว ได้อ้างถึงเหตุการณ์ของกลุ่มขบวนการที่ปะทะกับทหารสปป.ลาวดังกล่าว คาดว่าเป็นขบวนการขนยาเสพติดที่อาจจะคาดว่าโกรธแค้น ที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการยึดยาบ้าจำนวนมากกว่า ยี่สิบ ล้านเม็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ทำให้เกิดมีการรวมตัวกันเป็นจำนวนมากพร้อมอาวุธเพื่อเอาคืนเจ้าหน้าที่ อีกประเด็นคือมีการลำเลียงยาเสพติดผ่านเมืองปากทา ซึ่งติดกับแม่น้ำโขง ระหว่างแขวงบ่อแก้วและแขวงชัยบุรี แล้วพบกับทหารลาดตระเวน ทำให้เกิดการยิงปะทะกันขึ้นอย่างหนัก อย่างไรก็ตามจุดดังกล่าวเป็นทางเลียบชายแดนประเทศไทย ซึ่งขบวนการค้ายาเสพติดอาจอ้อมการป้องกันของเจ้าหน้าที่ไทยเข้าไปในสปป.ลาว รวมทั้งไม่เคยมีกองกำลังติดอาวุธก่อเหตุ
อ่ะทุกคน ทุกคนก็ได้เห็นคลิปไปแล้วเนาะคือจะบอกว่า อ่าทางการลาวเนี่ยไม่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับทุกคน คือถ้าเราดูติดตามข่าวไทยเนี่ย เราจะเห็นแต่ ทางฝั่งไทยนะครับที่ออกมา นำเสนอข่าวมาบอกออกมาเตือนมาบอกข่าวแบบนี้นะครับทุกคน คือจะบอกว่าม้งเนี่ยนะครับทุกคน คือเท่าที่เขียวรู้มานะครับม้ง คือที่เขาบอกมานะครับก็จะมีม้ง ม้งลาวแล้วก็ม้งไทยที่เขารวมตัวกันนะครับในการขบวนการค้ายาเสพติดในครั้งนี้นะครับทุกคน คือจะบอกว่าลาวเนี่ยก็เป็นประเทศที่แบบยาเสพติดก็เยอะอะทุกคนเนาะคือเขียวไม่พูดดีกว่านะเพราะว่ามัน มันเดี๋ยวจะไปแตะต้องคนที่แบบเขายัง บริสุทธิ์อยู่นะครับทุกคน คือมันเยอะจริงนะครับทุกคนอ่ะได้พูดไปแล้ว <laughs> นะครับทุกคน คือมันเยอะจริงนะครับเรื่องแบบนี้ แล้วทีเนี้ยเขาก็แค้นเขาก็เลยไม่พอใจที่โดน จับกุมนะครับโดน ยึด อ่ายึดยาเสพติดนะครับล็อตใหญ่นะเขาไม่พอใจนะครับทุกคนคือม้งเนี่ยเขาเป็นตั้งแต่สมัยแม่แม่ผมนะนะครับทุกคนแม่ผมตั้งแต่ เอ่อตอนนี้แม่ผมก็อายุห้าสิบสี่ทุกคนคือสมัยเขาเด็กๆเขาก็ยัง ขุดหลุมนะครับลี้ภัยม้งนี่แหละนะครับทุกคนสมัยก่อนเนี่ยม้งก็ยังเป็น เป็นศัตรูกับ ชนเผ่าลาวอยู่นะทุกคนมันยังไม่ได้แบบเอ่อรวมตัวกันคือทุกวันนี้มันก็ไม่ถึงขั้นแบบทะเลาะกันตีกันแต่อยู่คนคนละหมู่บ้านจริงเอ่อหมู่บ้านก็ติดกันทุกคนแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้แบบ อยู่ใครอยู่มันน่ะนะครับทุกคนก็ไม่ได้แบบมีเรื่องมีราวอะไรกันนะครับทุกคน คือที่ลาวอ่ะจะมีชนเผ่าใหญ่อยู่สามชนเผ่ามีลาวเทิงลาวลุ่มลาวสูงหรือว่ามงนั่นเองนะครับทุกคน คือลาวเทิงก็จะออกผิวคล้ำๆเนาะแต่ว่าลาวมงเนี่ยมงมันก็จะออกแบบผิวขาวๆเนาะแต่ว่าลาวลุ่มก็เหมือนเขียวนี่แหละนะครับทุกคนมันก็จะผิวแบบเออธรรมชาติที่ผิวเหมือนคนไทยนะครับทุกคน ก็ แบบนั้นแหละนะครับทุกคนคือเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเท่าตั้งแต่เขียวโตมานะครับทุกคนเพิ่งจะเคยเห็นนะครับว่าเออมีขบวนการลักลอบฆ่ากันแบบนี้ยิงกันอยู่ในประเทศแบบนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยเคยเห็นดูแล้วก็น่ากลัวมากนะครับทุกคน ดูแล้วแบบเออ เหมือนในหนังเลยนะครับทุกคน คือตอนนี้เขาจับตัวได้แล้วนะครับสองคนนะครับทุกคนจับตัวได้แล้วสองคนนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าในขบวนการนี้มันมีกี่คนกันแน่นะครับทุกคนแต่ว่าแน่ๆจับตัวได้แล้วสองคน แล้วก็มีทหารเสียชีวิตล่าสุดก็คือสามคนแล้วนะครับทุกคนแต่ในคลิปน่ะเขาบอกไปว่าสองคนแต่ล่าสุดณปัจจุบันที่เขียวรายงานอยู่ตอนนี้ก็คือวันที่ห้านะครับทุกคน ที่ห้าพฤษภาคมก็คือสาม สามคนแล้วนะครับ มีทหารลาวเสียชีวิตไปแล้วสามคนบาดเจ็บอีกไม่นับนะครับทุกคน บาดเจ็บอีกตั้งเยอะ นะครับคือ มันมันเขาก็ตั้งตัวไม่ทันทุกคนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกระทันหันมากๆนะครับทุกคนไม่คิดว่ามันจะโหดร้ายโหดเหี้ยมอะไรขนาดนี้ยิงกัน ต่อหน้าต่อตานะครับทุกคนฆ่ากันต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยนะครับทุกคน คนประเทศเดียวกันเนี่ยนะครับทุกคนเออ แล้วก็มีคนไทยบางคนก็คิดว่าเออลาวเนี่ยนะครับทุกคน ยิงยิงใส่ไทยความจริงไม่ใช่ที่มันมีกระสุนตกมาใส่หลังคาบ้านคนไทยเนาะแต่ความจริงไม่ใช่นะครับทุกคนทหารลาวนี่ยังไม่กล้าเลยเอาปืนใหญ่มายิงต่อสู้เพราะว่ากลัวมันจะมาโดนฝั่งไทยนะครับทุกคน คือ ทางการลาวโดยเฉพาะแขวงไชยบุรีนะครับทุกคนที่ติดกับไทยนะครับทุกคน ก็ เมืองบ่อแตนแขวงไชยบุรีก็ออกมาประกาศเตือนประชาชนนะครับออกมาแจ้งการเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ทาง คือข่าวในประเทศลาวจะปิดเงียบเลยนะครับทุกคนแต่ไทยเนี่ยเขาออกมาข่าวออกมารายงานตลอดตลอดเป็นระยะระยะเลยนะครับเราจะเห็นข่าวแบบสะเทือนขวัญมากๆนะครับทุกคน คือ เหตุการณ์แบบนี้มันน่ากลัวนะครับทุกคนมันไม่รู้มันจะกลายเป็นสงคราม เหมือนสมัยก่อนอีกหรือเปล่าคือไม่ไม่ได้ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะมันจะแก้ไขยากมากๆถ้าเกิดแบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจล้วนๆทุกคน นะครับคือปกติมันก็เยอะอยู่แล้วนะเรื่องแบบนี้เนาะเรื่องค้ายาอะไรพวกนี้ยิ่งเจอปัญหาเศรษฐกิจเงินเฟ้อเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ มันก็ยิ่งแย่กันไปกันใหญ่แล้วคนก็ยิ่งแบบ ทะเลวทลายนะครับทุกคนก็จะมาทำแบบเรื่องแบบนี้เยอะแบบนี้นะครับทุกคนมันก็เลยแบบ ถ้าเศรษฐกิจเขียวเชื่อว่านะครับถ้าประเทศลาวแบบเศรษฐกิจดีนะครับประชาชนมีอยู่มีกินหรือว่ามีเอ่อ ไป พอที่จะเกิดการจ้างงานมีรายได้พออยู่พอกินนะครับคล้ายๆเหมือนประเทศไทยอย่างเงี้ยเขียวว่า ขบวนการค้ายาเนี่ยมันจะน้อยลง นะครับเขียวคิดอย่างนั้นนะแต่ว่ามันยากอ่ะดูแล้วมันจะยากเขียวเราต้องติดตามดูกันไปนะครับทุกคนว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดมันจะ กลายเป็นสงครามภายในกันเอง ตอนนี้มันก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับทุกคนแต่มันจะหนักขึ้นกว่านี้หรือเปล่าแค่นั้นนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของเขียวนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ